เพื่อนๆเคยเป็นไหมคะว่าเวลาเราหายใจออกกำลังกายเนี่ยเรากลับรู้สึกว่าเรามีแรงแต่ว่าเราไม่มีลม หรือว่าบางคนนะคะพอสตาร์ทการออกกำลังกายเพียงแป๊บเดียวกลับรู้สึกว่าทำไมเราหายใจหอบหายใจไม่ทัน มันจะส่งผลอะไรถึงสุขภาพของเราถึงความเครียดของเรา และที่สำคัญก็คือเหตุผลว่าเพราะอะไรเราออกกำลังกายเท่าไหร่ เราไม่สามารถที่จะ up level การออกกำลังกายได้ วันนี้เมจิมีรายละเอียดแล้วก็วิธีสังเกตมาให้ทุกคนได้ดูค่ะ เตรียมกระดาษมาจดได้เลยนะคะว่าถ้าเกิดว่าใครมีคำตอบที่ใช่ถึง 70% อันนี้แหละค่ะมันจะทำให้เราสงสัยเลยว่าเพราะอะไรเราถึงออกกำลังกายแล้วเหนื่อยหอบทุกทีเลยค่ะ อย่างที่ 1 คุณเป็นคนหายใจทางปากเป็นนิสัย ข้อ 2 อกและไหล่ยกขึ้นยกลงเวลาหายใจอยู่ตลอดเวลา ข้อ 3 เวลาใครสั่งให้หายใจลึกๆจะรู้สึกมีอาการตีบที่คอหรือว่าบริเวณตรงหน้าอกจะเป็นอาการนี้ค่ะ ข้อ 4 เป็นคนถอนหายใจบ่อยมาก ข้อ 5 ตื่นมาเป็นคนคอแห้งและเหมือนมีเสมหะอยู่ตลอดเวลา เหมือนกลางคืนตะโกนทั้งคืน ข้อ 6 หาวบ่อยทั้งๆที่นอนเต็มอิ่ม ข้อ 7 ถอนหายใจบ่อยทั้งๆที่ไม่ได้เครียด ข้อ 8 ง่วงเหงาหาวนอนตลอดเวลาแล้วก็รู้สึกไม่สดชื่นตลอดทั้งวัน ข้อ 9 ผิวพรรณรู้สึกไม่สดใสทั้งๆที่ตัวเองออกกำลังกายเป็นประจำ ข้อ 10 นะคะ เวลาเราเดินขึ้นบันไดบ้านชั้น 2 เรากลับรู้สึกว่าเราเหนื่อยหอบมากนานกว่าจะหาย ข้อ 11 เวลาคุณออกกำลังกายนะคะ คุณจะมักจะหยุดพักก่อน เพราะว่าคุณหายใจไม่ทันก่อนที่จะหมดเซสชั่นค่ะ ต่อมาฝึกวิ่งมาหลายปีแต่ไม่สามารถเพิ่มความเร็วได้หรือว่าจะลด pace AV ลงได้ค่ะ ต่อมาเราเป็นคนนอนกรนอยู่ตลอดเวลา แต่ข้อนี้นะคะ ต้องไปถามคนข้างๆค่ะ เป็นคนหายใจแรงหายใจดัง แล้วเราจะรู้สึกว่าคนที่หายใจเนี่ยเราจะมีเสียงหายใจตัวเองอยู่ตลอดเวลาและได้ยินอยู่ตลอดเวลาเลยค่ะ เรามาดูวิธีการเทสกันนะคะ วิธีการก็คือเราจะต้องหายใจแบบปกติ โดยที่เราจะไม่ force ลมหายใจตัวเองอย่างเช่น หายใจเข้า เราจะฝึกการสังเกตลมหายใจของเราแบบธรรมชาตินะคะ ให้เราหายใจเข้าและหายใจออก หลังจากนั้นนะคะเราจะเรียกว่านับหนึ่งแล้วลองจับเวลาดู1นาทีว่าการหายใจเข้าหายใจออกที่นับหนึ่งนั้นใน1นาทีเราทำได้เท่าไหร่ อย่างคนนี้นะคะก็คือคุณแม่ของน้องจักนะคะครีเอทีฟของเรานั่นเองนะคะเขาอายุ 59 ปี แล้วก็เป็นโรคหอบหืดด้วย ว่าเรามาดูกันว่า1นาทีนั้นเขาหายใจอยู่ที่กี่ครั้งค่ะ
โอเค แม่ได้กี่ครั้ง
ได้30
เอาละค่ะผลที่ได้มานะคะคุณแม่ของน้องจักรนะคะเขาหายใจ 1 นาทีอยู่ที่ 30 ครั้งเป็นต้นไป ทีนี้เราสังเกตนะคะว่าเวลาชีวิตประจำวันของเราเนี่ยพอเราหายใจถี่อยู่แล้วเนี่ยนั่นแปลว่าเมื่อไปออกกำลังกาย การหายใจของเราก็จะถี่ขึ้นมากกว่าปกติ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าแม่น้องจักรเนี่ยเวลาให้เขาออกกำลังกายจนถึงที่สุดในระดับของเขาเนี่ยเขาเพิ่มขึ้นมากี่ครั้งต่อนาทีค่ะ
โอเค
ได้ทั้ง40
ถือว่าคนที่เป็นโรคหอบหืดเนี่ยนะคะการหายใจอยู่ที่ 40 ครั้งต่อนาทีเนี่ยสังเกตนะคะว่าปกติเขาหายใจอยู่ที่ 30 ครั้งต่อนาที แต่พอให้เขาทำอะไรที่เร็วที่สุดที่เขาสามารถทำได้ เขามีค่าความต่างอยู่แค่ 10 ครั้งนั่นเอง ซึ่งก็ถือว่าเป็นคนโรคหอบที่ถือว่ามีเบสของสุขภาพที่ค่อนข้างแข็งแรงเลยทีเดียว และเมจิก็ทราบมาว่าคุณแม่ของน้องจันเนี่ยเขาเป็นคนออกกำลังกายเป็นประจำ อันนี้คือข้อดีมากๆเลย ถึงแม้ว่าเขาได้ 30 ครั้งต่อนาทีในชีวิตประจำวัน แต่ว่าตอนที่เขาออกกำลังกายนั้นเขาขึ้นมาไม่มากถือว่าใช้ได้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูคนต่อไปกันดีกว่า รายที่ 2 เรามาดูหนุ่มน้อยกันบ้างดีกว่านะคะอายุประมาณ 30 กว่าๆนั่นเองนะคะหนุ่มคนนี้นะเป็นคนทั้งออกกำลังกายเก่งมากเลยแต่ว่ากินเหล้าก็เก่งดื่มก็เก่งนะคะเที่ยวก็เก่ง เดี๋ยวเรามาดูว่ารูปร่างของเขาที่เขาดูเป็นนักกล้ามแบบนี้นะคะเขาจะหายใจแบบปกติกี่ครั้งต่อนาทีค่ะ
ทีหายใจได้33ครั้งเข้าออก
1 นาทีนะคะเขาได้อยู่ที่ 30 ครั้งเป็นต้นไป เมื่อเขาหายใจถี่นั่นแปลว่าหัวใจของเขาก็จะต้องเต้นเร็วขึ้น นี่นะคะสังเกตไหมคะว่าขนาดเขาเป็นหนุ่มที่ร่างกายแข็งแรงมาก เรามาดูพฤติกรรมว่าการออกกำลังกายอย่างเดียว แต่ไม่ดูแลเรื่องสุขภาพการกินนะคะโดยเฉพาะการกินมีความสำคัญมากที่มันจะส่งผลในเรื่องของระดับของการหายใจ และระบบของการเต้นของหัวใจ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าหนุ่มกล้ามโตคนนี้ที่ทั้งกินทั้งดื่มทั้งเที่ยวทั้งเอ็กซ์ไซส์เรียกได้ว่า work hard play hard เดี๋ยวมาดูว่าเวลาเขาออกกำลังกายถึงที่สุดเนี่ยหัวใจเขาไต่ระดับค่าความต่างอยู่ที่เท่าไหร่
นาที หายใจได้60ครั้ง
แต่ว่าหนุ่มรูปหล่อของเมจิคนนี้นะคะ กล้ามโตดูแข็งแรงดูทรงพลังมากเลย แต่ว่าเขาหายใจเวลาออกกำลังกายถึง 60 ครั้งต่อนาที มากกว่าแม่น้องจันเพราะฉะนั้นเราจะสังเกตนะคะว่าถ้าเกิดเขาไปออกกำลังกาย เขาจะมี significant ว่าเขาจะเหนื่อยหอบได้เร็วในเวลาอันสั้นมาก เพราะฉะนั้นเราจะสังเกตแล้วไหมคะว่าร่างกายภายนอกเนี่ยมันไม่สามารถบอกได้ว่าคนนี้จริง ๆ แล้วเนี่ยมีความแข็งแรงในระดับไหน เราต้องมาดูถึงระบบของการหายใจด้วยนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะเป็นหนุ่มน้อยของเมจิบ้างดีกว่านะคะแต่ว่าตัวของเขาไม่น้อยเลยก็คือมีภาวะของเป็นคนที่ obesity หรือว่าเป็นโรคอ้วนนั่นเองนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าการหายใจปกติของเขาเนี่ยอยู่ที่กี่ครั้งต่อนาทีค่ะ
19
ได้ถึง 19 ครั้งต่อนาทีนะคะแต่ว่ามันจะมีสเกลอยู่ว่าคนที่ได้ 15 ถึง 20 เนี่ยถือว่ายังเป็นสัญญาณที่เขาเรียกว่าล่อแร่ล่อแร่อาจจะต้องมีปัญหาแน่นอน ทีนี้หนุ่มน้อยคนนี้เขาหายใจได้ 19 ครั้งต่อนาทีก็ยังถือว่าเป็นสเกลที่ยังน่าเป็นห่วงอยู่นะคะ แต่เรามาดูกันดีกว่าว่าเวลาเขาออกกำลังกายเนี่ยเขาถีบตัวเองขึ้นไปในระดับไหนค่ะ
6คือเอ็ด
โอ้โห อันนี้ไม่สงสัยเลยนะคะ ด้วยหุ่นของเขาเราจะสังเกตนะคะว่าเขาใช้เขาเรียกว่าพลังเยอะมาก และการออกกำลังกายของเขาสังเกตนะคะว่าเพียง 1 นาทีนะคะ จาก 19 ครั้งกระโดดขึ้นไปถึง 60 ครั้งเลยทีเดียว นี่คือสัญญาณว่าโอ้โหหายใจถี่มากๆ เพราะการหายใจถี่แบบนี้นั่นแปลว่ามันจะส่งผลทำให้หัวใจของเขาเต้นเร็วขึ้น และสังเกตนะคะ คนที่มีภาวะ overweight แบบนี้จะเหนื่อยง่าย เหนื่อยหอบเร็ว และที่สำคัญก็คือความดันเลือดก็จะสูงนั่นเอง เห็นไหมคะว่าความเป็นจริงแล้วสุขภาพไซส์ของเราเนี่ยมันมีความสำคัญในเรื่องของการที่ร่างกายของเราจะได้รับออกซิเจนหรือเปล่า เมื่อสังเกตนะคะว่าการที่เขาจะต้องหายใจถี่มากๆนั่นเอง มันจะทำให้ภาวะร่างกายของเขาเนี่ยนะคะเกิดความเครียดในเซลล์ เมื่อเกิดความเครียดในเซลล์นี่คือส่งผลว่าทำไมคนที่มีลักษณะ overweight เนี่ยถึงจะลดน้ำหนักได้ยากในช่วงแรกๆค่ะ เอาละค่ะเดี๋ยวเมจิจะให้ดูภาพปอดของเรานะคะว่าเหตุผลว่าเพราะอะไรส่วนใหญ่เนี่ยเวลาเรารู้สึกเหนื่อยหอบมากๆสิ่งที่เราจะทำตามสัญชาตญาณก็คือเราพยายามจะหายใจเข้า หายใจเข้าด้วยสัญญาณที่เราจะรู้สึกว่าสิ่งที่เราต้องการทำให้เรารู้สึกดีที่สุดก็คือตัวออกซิเจนนั่นเองแต่อย่าลืมนะคะว่าถ้าเราหายใจเข้าอย่างเดียวแต่เราไม่หายใจออกเลยสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือร่างกายของเราจะไม่ได้ออกซิเจนนั่นเองค่ะทีนี้เรามาดูภาพแอนิเมชันจะสังเกตนะคะว่าพื้นที่ของปอดของเราป่องขึ้นจากการ inhale แต่พอเรา exhale เห็นไหมคะว่าไอตัวกล้ามเนื้อที่มันปล่อยออกนั่นแหละมันจะทำให้ตัวปอดของเรามีพื้นที่มากขึ้นเพราะฉะนั้นการฝึกหายใจคือเราจะต้องฝึกในการหายใจออกเนี่ยให้ออกแรงมากกว่าการหายใจเข้าหรือเขาเรียกว่าเป็น passive inhale แต่ active exhale การ training ก็คือเราลองดูนะคะว่าถ้าเกิดเราหายใจเข้า แต่เราหายใจออกนิดเดียว เห็นไหมคะว่าไอ้ตัวดันที่อยู่ในปอดนั้นนะมันจะดันขึ้นไปจนพื้นที่ปอดของเรามันเล็กนั่นเอง แต่เราควรจะต้องฝึกในการ เราจะต้องมี control มี nerve awareness ด้วยการหายใจออกให้ได้ด้วยเหมือนกันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูเทคนิคการ training ในการฝึกร่างกายของเรา ให้มีการเก็บออกซิเจนได้ดี แต่อย่าลืมนะคะว่าการฝึกฝนในช่วงแรกๆนั้นน่ะทุกคนจะเกิดความอึดอัด ทุกคนจะเกิดความไม่สบายใจ เพราะมันเป็น habit ที่เรายังไม่คุ้นเคยนั่นเองค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ ข้อที่ 1 หายใจทางจมูกเท่านั้นให้ปิดปากตลอดเวลา ทุกครั้งที่เรานึกขึ้นได้นะคะ เราจะต้องปิดปาก หายใจทางจมูก ข้อ 2 นะคะ เลิกถอนหายใจ แต่ถ้าเกิดว่าเราลืมตัวไปว่าเราถอนหายใจเสร็จแล้ว เราควรจะต้องปิดปากแล้วก็กลับมามีสติกับการหายใจด้วยการปิดปากเหมือนเดิมค่ะ ข้อ 3 นะ เวลาเรากำลังจะรู้สึกหาว ให้ปิดปากทันที เพราะว่าด้วยธรรมชาติถ้าเกิดเราปิดปากปุ๊บนะคะ ร่างกายเขาจะรีบหาส่วนต่างๆของกล้ามเนื้อในการช่วยเราหายใจ เอามาทดแทนหลังจากที่เราไม่สามารถที่จะเปิดปากในการหาวได้ค่ะ ข้อ 4 นะคะ ช่วงที่ control การหายใจทางจมูก พยายามให้รู้สึกว่าการปิดปากและการหายใจทางจมูกนั้น มันเป็นธรรมชาติของเรา เพราะถ้าเกิดเราเกร็งที่พยายามจะสูดลมหายใจเข้าออกทางจมูกในลักษณะที่เราจะ force ลมหายใจ เราจะรู้สึกเครียด เราจะรู้สึกเหนื่อยหอบง่าย ง่ายๆก็แค่นี้เลยค่ะ ก็ ข้อ 5 นะคะ พอเวลาเราปิดปากแล้วเราหายใจทางจมูกนั้น พยายามให้ความรู้สึกถึงความผ่อนคลายของกล้ามเนื้อหาจุดการผ่อนคลายของตัวเองให้เจอว่าเมื่อเวลาเราปิดปากแล้วสิ่งที่เราต้องอย่าลืมคือเราพยายามอย่าเม้มปากในลักษณะแบบนี้นะคะ เราจะรู้สึกว่าไอ้กล้ามเนื้อตรงบริเวณของปากเราเนี่ยมันมีระบบประสาทที่มันไวมาก และยิ่งเราเม้มบ่อยเท่าไหร่พยายามที่จะอุดปากของเรา มันจะทำให้เรารู้สึกว่าเกร็งกับลมหายใจ ข้อ 6 นะคะ เวลาหายใจเทคนิคของเมจินะคะ พยายามรู้สึกว่าให้ความรู้สึกของระบบประสาทของเรา ให้เราลืมไปเลยว่าเรามีปาก ให้เราลืมไปเลยว่าเรามีจมูก แต่สิ่งที่เราหายใจเทคนิคก็คือ ให้เราคิดว่าจมูกของเราอยู่ตรงบริเวณแถวตรงศูนย์กลางกายของเราก็คือบริเวณแถวเหนือสะดือขึ้นมาเล็กน้อย หรือว่าต่ำกว่าบริเวณฐานเต้านมของเราลงไปให้อยู่บริเวณตรงนี้ และที่สำคัญที่สุดไม่ต้องไปฟอสลมหายใจว่าหายใจเข้าพุงป่องหายใจออกท้องยุบ ให้รู้สึกว่าลมหายใจเนี่ยไม่ว่ามันจะเบาหรือว่ามันจะหนักหรือว่าอะไร จมูกให้ย้ายจมูกมาอยู่บริเวณนี้ว่าจมูกของเราอยู่บริเวณศูนย์กลางกาย และที่เหลือก็ปล่อยไปตามธรรมชาติ เมื่อเรารู้สึกถึงความเป็นธรรมชาติแล้วเชื่อไหมคะว่าระบบกล้ามเนื้อระบบต่างๆ ที่มันหดตัวที่มันหดเกร็งอยู่ข้างในโดยที่เราไม่รู้ตัวนั้นน่ะมันจะเริ่มคลายตัวและทำให้เราผ่อนคลายมากขึ้นค่ะ ต่อมาก็คือการหายใจสมมติว่าเราปิดปากหายใจทางจมูก แต่ความรู้สึกว่าเราพยายามที่จะ จุกลมหายใจตรงแถวบริเวณคออย่างเช่น หรือพยายามที่จะยกหัวไหล่ในการช่วยในการหายใจลักษณะแบบนี้ หรือพยายามให้อกตัวเองป่องออกมาลักษณะ เทคนิคนะคะ ให้เราลืมว่าตรงนี้เรามีความรู้สึก แค่ย้ายลมหายใจเบาๆ มาอยู่ตรงนี้ จมูกของเราอยู่บริเวณตรงนี้เท่านั้นค่ะ เดี๋ยววันนี้แม่จิจะเทสให้ดู ซึ่งเคยลงในไลฟ์ไปแล้วหลายอันในการปิดปากนะคะ แล้วก็หายใจทางจมูก แล้วก็จะใช้ High Intense Cardio นะคะ เอาละ เป็นไงคะ รู้สึกไหมคะ เนี่ยแหละถ้าเกิดว่าเราสามารถที่จะ ควบคุมลมหายใจของเราได้นะคะ สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือเราสามารถที่จะปิดปาก แล้วพอปิดปากปุ๊บเนี่ยเราจะรู้สึกนะคะว่าสังเกตว่าบางทีหัวใจของเราเนี่ยมันจะไม่ต้องเต้นเร็วเกินไป เพราะว่าอะไรทราบไหมคะ เพราะเขาไม่เต้นเร็วเกินไป นั่นหมายความว่า ทุกๆ exercise ของเราเนี่ยเขามีออกซิเจนเพียงพอนั่นเอง นี่คือเหตุผลว่าถ้าเกิดเมจิฝึกมาเรื่อยๆนะคะ เมจิสังเกตได้เลยนะคะว่าเมจิเริ่มเก็บออกซิเจนได้ดีขึ้น แม้กระทั่งเมจิปิดปากในการ exercise อย่างต่อเนื่อง ร่างกายของเราก็ยังมีออกซิเจนเพียงพอ นี่คือการฝึกนะคะความต่อเนื่องอย่างสม่ำเสมอ และที่สำคัญนะคะ คุณจะเห็นเลยว่าคุณภาพการหายใจของคุณจะดีขึ้น การออกกำลังกายจะมีการพัฒนาขึ้นค่ะ